สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
แม็กครับ
นัดครับผม
ครับผมวันนี้นะฮะแม็กกันนันนะครับผมก็จะมีเซอร์ไพรส์นะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับทาง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
True Inside นะครับเนื่องด้วยครบรอบ 20 ปี
เรามี คุกกี้เรียกได้ว่าเป็นขนมน่ารักน่ารักนี่ฮะแต่ว่าจะให้เป็นแบบคุกกี้ครีมธรรมดานี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมเราก็ต้องมาแบบ
น่ารักน่ารักครับ ใช่ครับ ตกแต่งหน่อย
ตกแต่งหน้าตากันนิดนึงให้แบบว่าดูเหมาะกับการครบรอบ
ใช่ครับ
20 ปีของ True Insight นะครับ
True Inside นี่จะ 20 ปีแล้วนะ
ใช่
น้องนัทจะไม่ 20 เลย
น้องนัท <laughs> ไม่10แต่เดี๋ยวน้องนัทก็ใกล้จะ 20 ปีตาม True Insight แล้วครับชวนคุยผมจะวาดเดี่ยวเนี่ย
สวยอะให้ช่วยป่ะ
เค้กผม อย่าเลย
<laughs> สีเขียว
พี่แม็กไป Happy Birthday 20 ปี
<laughs> ครับ
True Insight กันดีกว่าครับให้น้องนัทวาดเค้กตอนพี่แม็ก
ได้ครับ
20 นี่พี่แม็กทำอะไรอะครับผมแบบ มีจัดงานไหมหรือว่าช่วงนั้นทำอะไรอยู่
ขี่ย้อนกลับไปตอนอายุ 20 ปี 20 ปีก็เรียนอยู่เหมือนกัน ตอนนั้นอยู่ประมาณ
ขึ้น
ขึ้นปี2 ไอ้ขึ้นปี 3ปี 2กำลังจะขึ้นปี3นะจะไม่ผิดนะ
ปีออกปีสาม
2กำลังจะขึ้นปี3ช่วงนั้นเรียนหนักมาก ยังคิดยังงงอยู่เลยว่านัดเรียนแล้วมาทำงานนี่เอาเวลาไหนไปเรียนไปสอบ เย
เย้้
เสร็จแล้วครับผม
ครับ
โอ้
นี่สำหรับ
น่ารักมากครับ
คุกกี้ที่เราจะเอาไปเซอร์ไพรส์กับทาง True Insight นะครับ
Happy Birthday to Inside นะครับ 20 ปีนะครับผม
นี่
แล้วก็เค้กครับผม
เค้กด้วยครับ
อุ้ย นี่เลขศูนย์เลขศูนย์เป็นรูปหัวใจนะครับ
แล้วก็เป็น รูปหัวใจเป็นเทียนรูปหัวใจแล้วก็เทียนเลข2ครับ
บอกเลยว่า ใช่ครับ คุกกี้อันนี้ถึงจะไม่ได้มีน้ำตาลเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความหวานของเราก็สามารถเพิ่มให้มันหวานขึ้นได้นะครับ
ครับ ใช่เพราะว่าพวกเราใส่ใจในการทำนะครับผม
ได้ไหม ครับผมขออวยพรนะครับผมให้ทาง True Insight นะครับครบรอบ
นะครับ
20 ปีแล้ว ก็อยู่คู่กับวงการบันเทิงอยู่คู่กับ
ใช่ครับ
วงการสื่อของไทยไปนานๆนะครับผมครับ
ขอบคุณทาง True Insight มากๆนะครับผมแล้วก็สุขสันต์วันเกิดครบรอบ
ครับ
20 ปีด้วยนะครับผมก็ขอให้ทาง
ครับ
True Insight เป็นสื่อคุณภาพอยู่คู่กับคนไทยอีกหลายสิบหลายร้อยปีไปเลยนะครับผม
ครับผม
อยู่จนแม็กนัทแก่ไปเลยครับ
เดี๋ยวฝากพิธีกรนะครับชิมให้พวกเราด้วยนะ
อืมถ้าหวานจริงคุณต้องชิมได้สิครับ
ว่า เดี๋ยวเราให้พิธีกรชิมก่อนเดี๋ยวเราค่อยชิมไง
ไม่ก็คุณบอกว่าหวานมากนี่ครับว่าใส่เตะทับ
ไหนขอชิมหน่อยได้ไหมครับไหนขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ว่าใส่เตะทับ อ่ะชิมชิมเลยนะครับ
เดี๋ยวให้พิธีกร
ไม่พากันชิมไหม จะได้รู้ว่าแบบฝีมือเราทำออกมาหวานจริงหรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ